โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนะก็ต้องขอโทษคลิปที่แล้วด้วยนะครับนะที่เสียงเบานะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเสียงเบาไหมนะก็วันนี้นะครับนะแล้วก็มาอยู่กับฮีโร่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นแบบคล้ายๆ Hero Academia มาแบบเดคุนายอ่ะก็สามารถเป็นฮีโร่ได้นะแบบละครน้ำเน่าอะไรประมาณเนี่ยนะก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าอะฮีโร่ อีเหรอดิตินี่โอ้โหนี่มันอังกฤษเกรดสี่แล้วสินะเรานี่มันอัจฉริยะจริงๆก็ map นี้นะครับก็น่าจะเป็นฮีโร่นะแต่ว่าคือคนทำนี่อาจจะแบบไม่ค่อยให้รายละเอียดกับอันนี้เท่าไหร่นะรู้สึกไม่ขี้เกียจทำอ่ะดูจากทรงอ่ะนี่นะครับนี่ก็แบบอะไรนะต่างๆก็เชิญมาอ่านกันได้เลยนะครับแคตตาล็อกบ้าบ้าไปนะครับส่วน control Z เหมือนเป็นการอะไรอ่ะ train การฝึกอะไรมานี่หรอ X ล็อกอะไร E Equip Ninja อะไรก็ว่าไปนะครับนี่เหมือนจะเป็นคู่มือการเล่นนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยที่ผมมาดูนะคนเล่น 3,000 เลยนะแต่ว่ากูยังไม่ได้อัดนะครับตอนนั้นนะก็เพิ่งมาอัดตอนนี้ก็แบบ1,200ก็เยอะอยู่นะส่วน game pass นะครับก็จะมี Infinity Spin โอ้ shit โอ้โหจะว่าแพงก็แพงนะแต่ว่าคือถ้าเราซื้อเนี่ยเราสามารถหมุน spin แบบได้โคตรพ่อโคตรแม่แบบยังโคตรตระกูลน่ะแค่นี้แหละนะอันนี้ก็สแกนแบบเอาสแกนหาอะไรอ่ะโอ้โหแบบคืออย่างว่าเกมพวกเนี้ยคือไม่เปย์แม่งไม่โหดจริงๆว่ะแล้วคือ Robux เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวกูจะลองซื้ออันนี้ให้ดูนะซื้อได้นะครับแน่นอน <laughs> เหี้ยขาดตั้ง923 Robux โคตรจนเลยว่ะร้านไหนนะครับสนใจติดต่อ Roblox นะครับติดต่อได้เลยนะครับลิงก์อ่ะใต้ล่างคลิปมันเนี่ยติดต่อทางอีเมลทางไหนก็ได้ Discord ก็ได้นะครับนะตอนนี้ร้อนร้อนเงินชิบหายเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไปโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับก็เหมือนจะให้เราแต่งตัวนะเนี่ยหมุนได้ด้วยเกมดีอีสปอร์ตอันนี้ก็คือการเลือกสีผิวนะครับแน่นอนเราจะเลือกสีผิว <laughs> ไอ้เหี้ยดำชิบหายเลยดำเกิน โอ้น้ำตาลอะไรเดียสีไหนเดีย สีนี้ดีกว่านะครับดูเป็นมนุษย์ดีนะแล้วก็แบบอันนี้ก็แต่งขอเวลาแต่งตัวสักครู่มาพอเราแต่งเสร็จแล้วก็กด finish ไปเลย นี่ เฮ้ย map นี้มันคุ้นๆเหมือนเคยเล่น เลย map นี้มันคือ map อะไรนี่เหมือนกูเคยเล่นเลย map นี้เหมือนกูเคยเล่นเลยนี่ เราต้องวิดพื้นหรอกดตัวแทรกเพื่อเป็นการวิดพื้นมันนี้แบบเหมือนกูเคยเล่นนะแบบเนี้ยจริงๆเหมือนเคยเล่นเลย skill เหรอแต่เสียงเกมไม่มีนะเกมน่ะ เกมดีอีสปอร์ตอีกแล้วนะครับที่เรามาเล่นอ่ะมากูลองมาดูซิเกมอีสปอร์ตเหมือนกูจะรีวิวให้หมดเปลือกเลยมา แป๊บนึงนะ stack เหรอโอ้โหเนี่ยเราเคยเล่นเอ้ยโหไม่ได้ถือว่าไม่เคยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาใหม่แล้วกันนะโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยแล้วก็ได้มาอยู่กันในเกมแบบฮีโร่ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับนะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแบบรีวิวอะไรกันให้เล็กๆน้อยๆนะครับนะก็แบบ สบายสบายนะครับชิวๆนะนี่ครับนะพอเราดู stat นะครับโอ้เห็นเราเวล2ครับมาดู stat กันโอ้โอ้พระเจ้า2,900ว้าวเยอะไปเลยสุดยอดนะครับนะคือเหมือนกูจะเคยเล่นแล้วนะเดี๋ยวช่างมันเลยแต่สมมติเราขี้โกงเนี่ย2,900เนี่ยเราสามารถวิ่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เหนือปะจ๋า สงสัยเราน่าจะดีด แต่ลองซินี่เสียงเกมไม่มีเหรอนี่อ๋อจับต่อย spin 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 สุ่ม สุ่มมาเลยมาเลยมาเลยเอ็กเพลอร์คืออะไรอ่ะกดตัว Q อย่าเอ้ยพลังจิต ซื้อนางิทัดซื้อนางิโอ้โหเกมดีนี่หว่าไอ้เหี้ยเกมดีอีสปอร์ตที่เคยหลอก <laughs> ให้กูมาทำคลิปนี้มันกี่วิวไม่รู้อ่ะอยากขึ้นให้ดูนะไม่ได้ดูแล้วสิคลิปเนี่ยร้านแต่งตัว เฮ้ยดาบพิฆาตอสูรเยส ซื้อ 2,500 2,500 2,500 2,500 ดูตังยังไงอะ ไม่รู้ล่ะกูเอาก่อนตอนนั้น โป๊ะเขาให้นะครับ ยูนิตมอเย็นนะครับกูไม่มีตังค์นั่นเองนะโอ้โหดาบพิฆาตอสูรกูเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ คือตอนนี้ skill เรามีอ๋อนี่ไง Q เดี๋ยวนะ แปลกๆเหมือนเราจะเพิ่มได้นะถ้าเราจะเพิ่ม skill ตัว E นี่ มันต้อง up อะไรอ่ะเดี๋ยวเราดู stat สิ ต้อง up อะไรอ่ะท่านผู้ชมน่าจะ stamina ไหมน่าจะใช่นะเพราะกู up อันนี้ต้อง2,900นะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่กูจะใช้ไม่ได้แต่เราลองบินแบบขึ้นไปจุดสูงสุดดิบินดิเอ้าทำไมไม่บินอ่ะ บินดิ บิน you know fucking อ๋อกดคลิกซ้ายนะครับโอเค come on bro นี่มาถึงจุดสุดยอดแล้วอะโอ้โห oh my god นี่มันเป็น map ที่ดีที่สุดเลยนะครับเท่าที่ผมเคยเล่นมานั่นเองอะนะโอ้โหไหนลองบินสิบินไปเลยเกมดีอีกแล้วสินนะเดี๋ยวลองมาทำต่อยดิชั่วเฮือ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ยรับ quest ใช่ไหม โอเคไอเนี่ยเราเสร็จเราสามารถไปโอ้ยเฮ้ยเย็น250กูคิดว่า EXP คือเย็นบวก35 strength นะครับโอเคเฮือเฮือกังฟูย่าชั่วเฮือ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 ตายไส้โง่เรียบร้อย ถ้าซื้อเรื่องงี้มาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากปิงโง่ๆนะกูบอกไว้ก่อนเลยตัวน่ะต่อยสิพี่เฮือฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวา ต่อยมึงไม่ต่อยเลยไอเวอ๋อ stamina ไม่พอนะครับต้องใช้ stamina ด้วยเฮือ แม่งเอ้ย ตายซะอีกหมัดเดียวเลือดมึงเหลือสูแต่มึงไม่ตาย what the fuck งง โอ้ยต้องอีกตัวเดียวสินะว่ากูตายก่อนเรียบร้อยกูลาโลกเลยเอ้ยเราต้องสู้ให้สุดเว้ยเสียชื่อแต่อย่าเสียศักดิ์เสียศักดิ์จะเสียเข็มขัดเสียเข็มขัดจะเสียกางเกงในเป็นไงเราไม่ยอมนะครับนะพลังจิตโหอย่าใช้พลังจิตมันโคตรกิน stamina เลยว่ะไม่นิยมไม่ใช้เลยนะ นี่เฮือชั่วทั่วเอาเงินไหมกูซะไอ้พวกส้นตีนเฮือไอ้หน้าตูดเรียบร้อยไอ้เนี่ย skill E แสดงว่าค่าอะไรอ่ะ ค่าอะไร15วะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะคือเหมือน stat กูน่าจะ bug หมดเลยนะครับตอนนี้น่ะ คือเราเดี๋ยวเรา up เลยดี up 10 16 โอเค come on นี่มา skill E ทัดซื้อได้งี้เย็ดแบบรับไปซะว้าวสุดยอดอ๋อนี่ไงตอนนี้เรามีเยน 1,200 แล้วถ้าเราทำอีกล่ะเราจะได้เป็นดาบพิฆาตอสูรเฮ้ยเราตั้งใจทำรับไปซะคาเมคาเมนฮ่า ว้าวสุดยอดคาเมนคาเมนเฮ้ยโอ้ใช้ได้รัวเลยโอ้เฮ้ย เฮ้ยคนพบวิชาใหม่คนพบวิชาใหม่ คนพบวิชาใหม่ท่านผู้ชม เฮ้ยเฮียกูคนพบวิชาใหม่ละเฮียคนพบวิชาใหม่ <laughs> ไอ้เฮียดีว่ะเฮ้ยคนพบวิชาใหม่ท่านผู้ชมสบายแล้วกูงานเนี่ยเฮ้ย 2,500 แล้วไปแล้วไอ้เฮียคนพบวิชาใหม่ดีดีพลังนี้ดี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  โอเคนี่โอ้โห stamina ก็เยอะอะไรก็ดีหมดเลยว่ะเดี๋ยวนะถ้าเรา up stamina รัวๆเลยล่ะ นี่12ใช่ไหมลงนี่หมดเลย stamina นะครับนี่ลงแบบรัวๆมา เราได้ซื้ออันนี้นะครับนะชุดดาบพิฆาตอสูรนะครับโอเค ลุยกลับไปเอาชุดมาให้กูซะเรา คุณเป็นเจ้าของแล้วแต่คือมึงไม่เปลี่ยนชุดหรือว่าตรงนี้เหรอ ไหนอะ โอ้ shit โอ้ come on แต่กางเกงอะไรวะเนี่ย กางเกงฮัลโหล อันนี้ล่ะ สุดยอดกางเกง ว้าว มึงให้มาแต่เสื้อแต่ว่ามึงไม่ให้กางเกงมาคือยังไงคุณรับปวดหัวจริงๆเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพลังใหม่กันดีกว่านะครับนะเปลี่ยนกับไอโรเนี่ยนะเราสามารถสุ่มตรงนี้ได้ใช่ไหมสุ่มโอเค อาจจะได้แบบพลังระดับ กูยังจะพูดเลยพลังระดับไซตามะเป็นไซบอร์กเฮ้ยเยสแขนหุ่นยนต์ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โคตรปัญญาอ่อน ไอ้ skill E เฮือ โอ้โหแต่ละองค์ <laughs> แต่ละ skill อ้า เอออ้า อ้า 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 กูท้อนี่แน่รับไปซะหมัดที่รุนแรงที่สุดในโลกนะครับนะดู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 ตายซะไอ้โง่นี่ล่ะนี่ล่ะเขาเรียกแบบ ความเร็วแสงโซนิกเว้ยเขาเรียกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเราต่อยอย่างงี้ปุ๊บนี่ไงแม่เสยขึ้นแล้วมันก็จะงงแล้วกดอีกรอบไง โอ้แบบโจมตีแบบรวดเร็วนะแบบ The Flash อย่างเงี้ย The Flash อย่างเงี้ยดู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 ปุ๊บ The Flash ปุ๊บวิ่งวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บงง The Flash นี่นี่นี่ท่านผู้ชมดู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 ยังดูเลยโอเคดูแล้วใช่ไหมดีนะดูดูไว้ดูไว้ดูไว้เฮ้อ ไม่ตาย หมัดเดียวเป็นไง one shot โทษทีเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่พลังโซนิก อ้าว เกมดีจริงๆว่ะเกมนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับนะ แล้วก็ ทุกคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านนะครับ ผมอ่านหมดเลยนะ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็จะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ กดหัวใจนะครับ ถ้ากดได้นะ กดหัวใจนะเดี๋ยวจะกดให้นะครับนะ ก็แต่กูกดให้อยู่แหละนะครับนะ ก็อย่าลืมเลยนะครับนะ มาดูกันเยอะๆนะเอาแบบปีนี้ประมาณล้าน sub อย่างเงี้ยแค่นี้แหละนะครับนะ เอาไว้เจอใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไปละ บ๊ายบาย